โฟกัส ขอพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่ง สำหรับโฟกัส จิรกุลเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่ออกมาประกาศแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาโพสต์เลือกข้างประชาชน แถมยังช่วยสนับสนุนทุกด้านไม่ว่าจะเป็นกระบอกเสียง ให้ความรู้รวมไปถึงร่วมชุมนุมด้วยตัวเองซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนที่เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนด้วยน้ำแรงดันสูง และแก๊สน้ำตาสาวโฟกัสก็รวมอยู่ในนั้นด้วย เจ้าตัวก็มีการออกมาไลฟ์สดเพื่อให้ทุกคนได้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้องและแม่นยำ ล่าสุดก็ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวจะว่ายังไงบ้างนั้น ลองไปอ่านกันเลยค่ะโดยสาวโฟกัสได้โพสต์ลงบนแฟนเพจ Facebook ของเจ้าตัว ระบุว่าขอพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะคะ เราเติบโตมาในประเทศที่เคยชินกับคอร์รัปชัน ประเทศที่มียาเสพติดมากพอกับคนจน ประเทศที่ปลูกฝังคุณค่าของเงินมากกว่าความรู้ ประเทศที่สอนให้ประหยัดแต่คนไม่มีจะกิน ประเทศที่ชอบแจกเงินแต่ไม่สอนวิธีหาเงิน ประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทุกหย่อมหญ้า ประเทศที่เป็นเมืองพุทธแต่ชอบที่จะเห็นคนฆ่ากันตาย แต่รับไม่ได้กับการค้าประเวณี ประเทศที่ตำรวจทหารมองประชาชนเป็นศัตรู ประเทศที่ทหารมีอำนาจมากกว่าประชาชน ประเทศที่มียศแบ่งค่าความเป็นคน ประเทศที่เราเป็นได้แค่ฝุ่นใต้เท้า อยากถามผู้ใหญ่บางคนในฐานะเด็กรุ่นใหม่ ทำไมพวกเราถึงอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ไม่ได้ ทำไมต้องให้พวกเรายอมใช้ชีวิตแบบเดิม ทำไมไม่สนับสนุนเราทั้งที่พวกเราคืออนาคตของประเทศนี้ หนูไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเรียกร้องจะสำเร็จเมื่อไหร่ หนูไม่รู้ว่าผู้ใหญ่บางคนจะอยู่เห็นวันนั้นของพวกเราไหม แต่หนูมั่นใจว่าเรากำลังต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง จากประชาชนที่รักประเทศไทย ไม่ต้องไล่ไปประเทศอื่น ไม่ไป นั่นเองล่ะค่ะ